มฉายาลักษณ์เนาะเรียกสาธิสลักษณ์หรือไม่น่าเรียกผิดขออภัยนะคะทุกท่าน ค่ะ ความรู้อันน้อยนิดเนาะแต่อยากจะนำเสนอ ความรู้ไม่มีแต่อยากจะเล่า นี่ค่ะเหรียญรุ่นนี้จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เออพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้าก่อนหน้านั้นจะไม่มีนะคะจะเป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้เป็นรูปเขาเรียกว่าช้างพานนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบช้างพาน นะคะแล้วก็ เปลี่ยนจากรุ่นนี้มาเป็นรุ่นนี้มาเป็นพระบรมฉายาลักษณ์แล้วด้านหลัง จากที่เป็นช้างในพระแสงจักรก็จะมาเป็นตราประจำแผ่นดินตราแผ่นดินนะคะแบบนี้ อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าเหมือนกันนะคะแต่รูปแบบแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเปลี่ยนไปชัดเจนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไปเลยอ่ะ จากจาก ช้างในพระแสงจักรก็มาเป็นตราแผ่นดิน จากตราสัญลักษณ์ของช้างพานก็เป็น เนี่ยค่ะพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่ห้าต่อจากรัชกาลที่ห้าก็จะเป็น รัชกาลที่หก ก็ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะคะพระรัชกาลที่หกรัชกาลที่หกรัชกาลที่ห้าได้ไม่ได้ลืมบอกเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามโดยประมาณสามสี่ชนิดราคา หนึ่งเฟือง อ๋อมีเยอะอยู่ค่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สามชนิดราคาแต่ถ้าเป็นเงิน เงินก็จะมีหนึ่งเฟืองหนึ่ง สลึงสองสองสลึงไม่มีเนาะหนึ่งสลึงหนึ่งเฟืองหนึ่งสลึงหนึ่งบาทนะคะรัชกาลที่ห้า หนึ่งเฟืองหนึ่งสลึงหนึ่งบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญทองแดงก็จะมีหนึ่งตัง หนึ่งอัดหนึ่งไพหนึ่งออะไรเยอะแยะมากมายนะคะป้านาถจำไม่จำไม่จำไม่หมด อันนี้เรามาพูดถึงแต่เหรียญเหรียญเงินกันก็จะมีหนึ่งเฟือง หนึ่งสลึง หนึ่งบาทค่ะรัชกาลที่ห้าแล้วก็มารัชกาลที่หก รัชกาลที่หกก็จะเป็น อัยราพจน์ รัชกาลที่หก พระบรมรูปอัยราพจน์ เนี่ยค่ะ รัชกาลที่หก
ในกรณีของออสเตรเลียเป็นการ
พระบรมรูปอัยราพจน์อ่ะต้องไว้อย่างนี้นะคะ
สัมผัสนานาชาตินี้ก็ฝากเงิน
ตรา
ของตนเอง
ตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ท่านคืออัยราพจน์
ปัญหา
นะคะด้านนี้ก็พระบรมรูป รัชกาลที่ห้านะมีการผลิตเยอะมากแต่รัชกาลที่หกนี้
ออสเตรเลียได้หรือไม่
ก็ไม่เยอะไม่เยอะมากนักค่ะ
นี่ก็เป็น ที่ คุณเซนเขาคิด
มีไม่กี่พศ จะมีชนิดราคาหนึ่งสลึงสองสลึง
ของเงินนี้จะไปขาย
และหนึ่งบาท เขาก็จะมีแยกย่อยกันอีกไปอะเนาะสองสลึงมีจุดไม่มีจุดโน่นนี่นั่น
ที่มาของเงินที่
เยอะแยะมากมายนะคะแล้วมีมีให้นักสะสมได้มีลูกเล่นให้เราเล่นกันแหละ ค่ะ
ถึงเอาเงินจำนวน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ
ง่ายก็